ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ seenothing Channel ครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาเดินทางด้วยรถเมล์นะครับ สาย แปด ในตำนานนะครับ โดยเริ่มต้นจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ตกมาสะพานพุทธนะครับ เอ่อ เส้น ทางหมายเลขแปด เส้นทางรถเมล์สาย แปด นะครับ จะเริ่มต้นต้นสายที่สะพานพุทธไปสิ้นสุดณ เอ่อ แฮปปี้แลนด์นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะนั่งจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ตรงมาตามเส้นทางที่ผมไฮไลท์นี้นะครับ ใน Google Map บอกว่าใช้เวลาประมาณ ยี่สิบแปด นาทีครับ เดี๋ยวลองไปนั่งดูนะครับว่า เวลามันจะ ตรงตามนี้หรือเปล่านะครับ ไปกันเลยครับ
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก้าวหน้านะครับกับ seenothing Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมานั่งรถเมล์ ในตำนานนะครับ รถเมล์สายแปดนะครับ แต่วันนี้รถเมล์สายแปดในตำนานนะครับเขาจะ ปรับเปลี่ยนสภาพใหม่แล้วนะครับ ปรับปรุง ปรับปรุงใหม่เลย เดี๋ยว สภาพ การบริการใหม่เป็นยังไงนะครับ เขาบอกว่าภาพเก่าๆจะไม่มีให้เห็นแล้วนะครับ ขับรถซิ่งไม่คำนึงถึงความปลอดภัย นะครับ สายแปดจะไม่มีแล้วนะครับ รถเมล์มาเดี๋ยว ไปลองนั่งดูนะครับ ระหว่างผมจะนั่งจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไป สะพานพุทธนะครับ ถึงต้นสายนะครับไปสุดสายที่สะพานพุทธนะครับ ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ผมขึ้นรถเมล์สายแปดมันจะอยู่ที่ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งโรงพยาบาลราชวิถีนะครับ ฝั่งโรงพยาบาลราชวิถี ที่จะไปสะพานพุทธนะครับ ขึ้นที่เนี่ย ป้ายนี้ก็จะมีสิบสอง สิบสี่ สิบแปด ยี่สิบแปด ร้อยแปด ร้อยสิบ หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งตามนี้เลยนะครับ ผมจะนั่งจากอนุสาวรีย์ไปสะพานพุทธนะครับ รถเมล์สาย แปดในตำนานนะครับ ขึ้นที่ฝั่ง อนุสาวรีย์ชัยฝั่งโรงพยาบาลราชวิถีนะครับแต่ตอนนี้ก็รถเมล์มาครับผม รถเมล์สายแปดสายรถร่วมก็ยังวิ่งอยู่นะครับ สายแปดรถธรรมดา คันที่สี่ คันที่สี่มาแล้วแต่ว่ารถที่ออกไปยังไม่มาสักคันเลยครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ ยังไม่มาสักคันเลย คันที่ห้า สายแปดธรรมดาคันที่ห้ามาแต่ว่า รถที่นั้นยังไม่มาครับโอ้โห นี่ครับมาแล้วครับ คันออกสีน้ำเงินเข้มๆนะครับสีกรมท่านะครับ นี่คันนี้นะครับที่เราจะไปนะครับ สะพานพุทธนะครับ ห้ามยืน ตอนนี้เรากำลังจะออกจากอนุสาวรีย์มุ่งตรงไปยังสะพานพุทธนะครับ ซ้ายมือของท่านผู้ชมก็คือเป็นโรงพยาบาลราชวิถีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโรงพยาบาลเด็ก โรงพยาบาลเด็กแห่งชาตินะครับ รถเมล์ เอ วี ใหม่นะครับ สะพานพุทธครับ
สะพานพุทธนะคะ
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบค่ะ ขึ้นจากสาวรีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ รอนานมาก
รอนานเลยเหรอ
<laughs> ชั่วโมงกว่า
อุ้ยเหรอคะ
ไอ้ธรรมดานะมาตั้งห้าหกคัน
เอาเหรอคะขอบคุณค่ะก็ปล่อยรถห่างไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ
ครับ
เพราะว่าคันหน้าเราอ่ะ ออก เที่ยงห้าสิบเราออกบ่ายโมงครึ่ง
วันนี้วันนี้วิ่งวันแรกใช่ไหม
วันแรกค่ะมีสิบคัน
ครับ ค่าโดยสาร ค่าโดยค่าค่าโดยสารจากอนุสาวรีย์ชัย ไป สะพานพุทธยี่สิบบาทนะครับ อันนี้ก็ค่าโดยสารอยู่ที่ระยะเวลาไอระยะทางที่เราขึ้นนะครับ หลังจากเลี้ยวซ้ายอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ รถเมล์ก็จะมาเลี้ยวซ้ายอีกทีตรง พระรามหก ถนนพระรามหกนะครับ ขวามือนั่นคือโรงพยาบาลรามา โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ มาโรงพยาบาลรามาก็มาไซต์นี้ได้นะครับ ซ้ายมือก็คือองค์การเภสัชนะครับ องค์การเภสัช เส้นนี้ก็จะมีรถเมล์สายแปดสายสี่สี่หกเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดห้าศูนย์เก้าห้าสามแปดนะครับแล้วก็ อาร์ สองหก อี นะครับ ผ่าน เส้นป้าย เภสัชนะครับ องค์กรเภสัชกรรมนะครับ ฝั่งซ้ายก็เป็นองค์กรเภสัชแล้วก็ฝั่งขวาก็คือโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ ซอยนี้ก็จะไปทะลุสวัสดีได้เหมือนเดิม ซ้ายมือของท่านผู้ชมก็คือกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ กรมทรัพยากรธรณี ซ้ายมือของท่านผู้ชมก็คือเป็นโรงพยาบาลสงฆ์นะครับ ข้างหน้าก็คือ ถนนศรีอยุธยา หลังจากผ่านโรงพยาบาลรามาธิบดีมาแล้วนะครับ แล้วก็จะมาเลี้ยวขวาตรงที่แยกโรงพยาบาลสงฆ์นะครับ ถนนศรีอยุธยาครับ เลี้ยวขวา สี่แยกนี้นะครับ ขวามือของท่านผู้ชมก็คือกระทรวงการต่างประเทศ ซ้ายมือของท่านผู้ชมก็คือกรมทางหลวงนะครับ ข้างหน้าท่านผู้ชมก็คือ ทางรถไฟ ไป รังสิตนะครับ ถนนศรีอยุธยานะครับก็จะมีรถเมล์สายแปดสายสี่สี่สายเจ็ดสอง หนึ่งห้าเจ็ด ห้าศูนย์สาม ห้าศูนย์เก้าผ่านนะครับ ป้ายตรงกรมทางหลวงนะครับ คือถ้าตรงไปทางนู้นก็ตรงไป ลานพระรูปนะครับตรงไป วัดเบญจมาบพิตร ไปพระรูปทรงม้าไปเทเวศได้ พอข้ามทางรถไฟไปนี่ก็ขวามือของท่านก็เป็นวังสวนจิตนะครับซ้ายมือก็เป็นสนามม้าเก่านะครับตอนนี้กำลังปรับปรุงเป็นสวนสาธารณะนะครับ ตรงไปด้านหน้านะครับแต่รถเมล์สายแปดเขาจะพอข้ามทางรถไฟเขาก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับเข้าถนน สวรรคโลกหรือ ซ้ายมือของท่านผู้ชมก็คือกองบังคับการตำรวจทางหลวงนะครับ นี่ก็ทางรถไฟนะครับ เส้นนี้ก็ไปสายตะวันออก เส้นนี้ไปหัวลำโพง รถเมล์สายแปดก็จะเลี้ยวซ้าย ที่ถนนสวรรคโลกนี่ครับนี่เลี้ยวซ้าย เงียบ ชมวิวข้างทางไปก่อน รถไฟจอดรอสัญญาณไฟ รถเมล์สายแปดก็จะเลี้ยวขวานิดหน่อยนะครับ แยกยมราชนะครับ ตรงไปไปประตูน้ำนะครับ ทางขึ้นทางด่วนตรงนี้นะครับ ประตูน้ำ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาตรงไป ลานหลวงครับ ซ้ายมือของท่านผู้ชมก็คือเป็นตลาด เลี้ยวซ้ายไปโบเบ้ได้นะครับ ตึกสูงนั่นก็คือกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ตรงนู้นก็คือไปโบเบ้นะครับ นี่สี่แยกสะพานขาว ริมทางตรงนี้ก็คือขายพวกน้ำหอมนะครับ ขายพวกขวดน้ำหอม น้ำหอม หัวเชื้อน้ำหอมนะครับ ใครผ่านมาทางนี้ก็ใครจะซื้อนะครับ แวะมาเส้นนี้ทั้งเส้นนะครับ ขายเส้นน้ำหอม ไอ้ขายพวกน้ำหอมนะครับ ขวดน้ำหอม เกี่ยวกับน้ำหอมนะครับ อยู่เส้นนี้หมด แล้วจะมีเส้นหนึ่งอยู่ตรงแถวแถว สำเพ็ง นี่นะครับ นี่ หัวเชื้อน้ำหอม น้ำหอมพวกผลิตภัณฑ์ เกี่ยวกับเครื่องสำอางนะครับเนี่ย เส้นหลานหลวงนะครับ ระหว่างแยกสะพานขาวมาหา ถนนจักรพรรดิพงษ์เนี่ยนะ ทั้งเส้นเลยนะครับ พอถึงแยก แยกต่อมานะครับก็เป็นสี่แยกการลานหลวงนะครับ เดี๋ยวรถเขาก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนจักรพรรดิพงศ์นะครับ ข้างหน้าของเราคือถนนราชดำเนินนอกนะครับโอ้ ไม่รู้จะมองเห็นป่ะถนนราชดำเนินนอกครับ หลังจากนั้นก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนจักรพรรดิพงศ์ ซอยนี้นะครับก็ไปโบเบ้ได้นะครับ ลูกกลางโบเบ้เลยซอยนี้ โน่นครับตึกโบเบ้ เข้าซอยนี้ก็มาทางนี้ลงป้ายนี้ก็สามารถที่เข้าได้นะครับ เข้าเขตพระพลาชัย ป้ายหน้าก็คือเป็นป้าย ลงวัดสะเกตได้นะครับ ถ้าเราขึ้นรถสายแปดจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมานะครับ สถานที่สำคัญที่เราจะ ภายใต้รถเมล์สายแปดนะครับก็จะมี ตลาดโบเบนะครับ โรงพยาบาลรามาโรงพยาบาลสงฆ์วัดสะเกต แล้วก็ คลองถม เยาวราช สะพานพุทธนะครับปากคลองตลาดนะครับ ที่จุดๆที่ เราสามารถที่จะลงเที่ยวหรือว่าทำธุระหรือว่า อะไรนะครับ ท่องเที่ยว จุดต่างๆนะครับ บริเวณนี้ก็จะขายพวกเครื่องจักร ใกล้ถึงวรจักรแล้วนะครับ ตอนนี้เราถึงแยกแมนศรีนะครับ ตรงไปทางนี้ก็คือไปพระรามหนึ่งนะครับ ไปสนามกีฬาไปจุฬาได้ไปสยามได้นะครับ แยกแมนศรีเลี้ยวซ้ายตรงนี้ ตรงไปข้างหน้าก็คือวรจักรนะครับ ถ้าใครจะมา ช้อปปิ้ง ตลาดคลองถมวรจักรนะครับ ก็นั่งรถสายแปดมาลง ที่ตลาดได้นะครับ จริงๆมันมาได้หลายทางนะครับถ้าเกิดว่าเรา ต่อรถจากอนุสาวรีย์ชัยก็สามารถที่จะมาตามที่ผมบอกได้นะครับว่า จุดที่สำคัญสำคัญที่เราจะ รถเมล์สายแปดมันผ่าน หรือว่าใครจะมาเที่ยวหรือมาตลาดมา ช้อปปิ้งมาอะไรก็ อย่างเช่นโบเบ้ก็ขายเสื้อผ้านะครับ อย่างเช่นวัดสะเกตก็มาเที่ยววัดภูเขาทอง อย่างเช่น คลองถมก็มาซื้อพวก อุปกรณ์ทั่วไปครับ พวกไฟพวกอะไรพวกนี้นะครับเยอะแยะไปหมดนะครับ เยาวราชก็ลง เดินไปหน่อยหนึ่งก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปก็ถึง สายแปดก็มาได้ครับ ถ้าต่อจากอนุสาวรีย์ชัยนะครับ ซ้ายมือของท่านผู้ชมก็คือบริษัท ขายพวกเครื่องดนตรีนะครับ ซิงมิวสิก
ป้ายนี่ละจ้ะป้ายวรจักร
วรจักรสามารถลงป้ายนี้ได้นะครับ
ระวังรถมอเตอร์ไซค์ซ้ายนะคะคุณลุงคะขอบคุณค่ะ อ่า
สี่แยกข้างหน้าคือสี่แยกวรจักรนะครับ เลี้ยวซ้ายไม่ได้นะครับต้องตรงไป สี่แยกวรจักร บรรยากาศร้านค้าข้างทางครับ อาณาจักรคลองถม นี่คือตลาดคลองถมนะครับ ตลาดคลองถม รถก็จะติดหน่อย ตลาดคลองถม
ไปหน้าคลองถมวัดตึกนะคะคลองถมวัดตึก คลองถมรถไปหน้านะคะเดินย้อนมาหน่อยนะคะ ว่าลงไปนะคะ
เลี้ยวซ้ายไปถนนเจริญกรุงนะครับ ไปหัวลำโพงได้นะครับ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวนะคะกระเป๋าเบาลงนะคะขอบคุณนะคะ ไปค่ะ หนูไปนะนะคะ นั่งก่อนก็ได้นะคะ ไปแดง ไปหน้าสำเพ็งเทารัฐนะคะสำเพ็งเทารัฐ
แยกหน้าคือแยกวัดตึกนะครับ ซ้ายก็จะไปเยาวราชได้แต่ว่ามันวันเวนะครับต้องตรงไปเข้าทาง ซอยตรงนู้นนะ นี่ครับเยาวราช ปลายนาก็คือสำเพ็งนะครับ นั่งรถเมล์สายแปดมาก็ สามารถที่มาช็อปมาสำเพ็งได้นะครับ นี่นะครับ
ขอสมก
ด้านซ้ายของเราก็คือเป็นสำเพ็งนะครับ จำหน่ายพวกวัสดุอุปกรณ์
เออมาแค่อนุสาวรีย์ไม่ได้เข้ามาข้าง ใน
gift shop อุปกรณ์ถุง
นาน
กระดาษถุงอะไรพวกนี้นะครับ แม้กระทั่งพวกหัวเชื้อน้ำหอมนี่นะครับ ซอยนี้นะครับ gift shop เต็มเลยนะครับเนี่ยนี่ มาก็มาลงป้ายนี่นะครับ
ค่ะ
ป้ายสำเพ็ง
กำลังเปลี่ยนโฉมค่ะขอบคุณนะคะระวังรถไฟนะคะ ไปค่ะ
ป้ายนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ สามารถที่มาช็อปสำเพ็งได้นะครับ ถ้าเราตรงมาเราจะไปเยาวราชยังไงนะครับเพราะว่าเลี้ยวซ้ายมันเข้าไม่ได้ใช่ไหมครับนี่ครับมาเข้าเยาวราชซอยนี้นะครับนี่ เฉียงซ้ายเข้าซอยนี้จะไปทะลุเส้น ท่าน้ำราชวงศ์นะครับ ก็เข้าเยาวราชได้ ปลายนาของเราคือสะพานพุทธนะครับ นี่ครับถึงแล้วครับสะพานพุทธนะครับ สำหรับคลิปขึ้นรถเมล์สายแปดจากอนุสาวรีย์ชัยมา สะพานพุทธนะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับที่รับชมขอบคุณครับที่ subscribe แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ระยะสะพานพุทธนะคะ
ใต้สะพานพุทธนี่ก็สามารถที่จะมาต่อเรือต่อ ต่อเรือด่วนไปนนทบุรี
นะ
ไปทางสีลมไปทางตลาดที่ไป
ขอบคุณค่ะขอสมก
ได้ได้นะครับ ข้างหน้าของเราคือสะพาน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พุทธนะคร
ขอบคุณขอสมกั
บ
ถอยมาหน่อย ไม่ถอยเหรอเปิดประตูหลังจ้า ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย ฝนตก นี่ครับรถเมล์ใหม่นะครับสายแปด สะพานพุทธนี่นะครับ รถ อี วี โฉมใหม่ ตำนานแห่ง รถ แห่งตำนานนะครับนี่นะครับ เปลี่ยนโฉมใหม่แล้วนะครับ นี่ครับลงสะพาน รถเมล์สายแปดนะครับก็จะมา เที่ยวชมก็คือปากคลองตลาดนะครับ ในตลาดที่ขายดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุด ในกรุงเทพนะครับ